แฮงเฒ่ามาแฮงบาป เอ้า บ่คือว่าจั่งซั้น ฮู้บ่ล่ะว่าเจ้าของบาปดุ แม่ใหญ่คือกันนั่นล่ะ ไปวัดก็ไปวัด มาวัดก็มา คือก็บาปบ่เซาผู้ละคน ไปไสเล่า ไปทำวัตรสวดมนต์ ตะกูคนวัดคนวา เบิดบ้านมึงก็เบิ่งโลด มีแต่กูล่ะเป็นหัวหน้า เพิ่นเว้าคือๆ เด้ เป็นตาได้พะโล มาเด้อหมู ขึ้นมาเด้อ เตรียมตัว กราบ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ แม่มึง เป็นหยังล่ะจังตบยุง มันกินเฮาเว้ย ส่งมันไปสวรรค์ พระเพิ่นว่าปานาเด้อหมอ มันบ่แม่นปลาเด้นี่ มันยุง มาคู่มื้อก็บาปคู่มื้อ บางเฒ่าก็บ่มาหยัง มาหาหลอยหมากหน้าแดงหมู่ ว่าแต่หมู่เผลอเท่านั้นล่ะ ขอแหน่เด้อ เออ เพิ่นว่า จักเขาให้บ่ให้หมาก